นี่คือ Nongnooch พัทยา มาสิมาเชิญไทยมาเที่ยวไทย
สวัสดีครับ
ค่ะเชลซีค่ะ
พี่จอนครับ
วันนี้นะคะเชลซีและพี่จอนจะมาระบายสีไดโนเสาร์ปูนปลาสเตอร์กันค่ะ
เชลซีวันนี้มีอุปกรณ์อะไรบ้าง ไปดูกันเลย
อุปกรณ์ก็จะมีพู่กันค่ะ สีอะคริลิกค่ะ จานสีค่ะ กระดาษทิชชู่ค่ะ
และน้ำดื่มครับ เฮ้
น้ำเอาไว้ล้างพู่กันค่ะพี่จอน
เดี๋ยวเรามาเลือกไดโนเสาร์ปูนพลาสเตอร์กัน
แพ้ชาติใดในโลก ยกมือขึ้นเหนือ
เราได้ไดโนเสาร์แล้ว
เดี๋ยวเราไปเริ่มระบายสีกันเลยค่ะ
ไปดูกันเลย เย้
ความยิ่งใหญ่ ความแปลกใหม่ ต้องเกิดขึ้นบนพื้นแผ่นดินไทย สร้างขึ้นมาด้วยหัวใจเพื่อคนไทยทั้งแผ่นดิน นี่คือ Nongnooch พัทยา มาสิมาเชิญไทยมาเที่ยวไทย พืชพันธุ์
ตอนนี้ผลงานของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูผลงานของเรากัน
เป็นแหล่งเรียนรู้อยู่คู่คนไทยสร้างไว้สร้างด้วยใจให้กับเธอ
สำหรับฐานระบายสีในวันนี้สนุกมากเลยครับ ใช่ไหมเชลซี
ใช่ค่ะ
สำหรับฐานต่อไปจะเป็นฐานอะไร อย่าลืมไปติดตามนะครับ
ถึงสวน Nongnooch พัทยา